ก้องไกลเอนี่มวยไทยชั่งน้ำหนัก หกสิบสามจุดหกกิโลกรัมผ่าน
นี่สวัสดีครับ ตั้งเด็ดคอผ้า ปุ๊บบอกไม่ต้องรีบร้อน
หกสิบเก้ากิโลกรัมผ่าน
Sixty-nine kilogram pass.
ฟาบริส ดูเรนนอนชั่งน้ำหนัก หกสิบเก้ากิโลกรัมผ่าน
Sixty-nine kilogram.
เจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมผ่าน
Seventy-nine kilogram pass.
นิโคลายกูเซฟชั่งน้ำหนัก แปดสิบกิโลกรัม สองกิโลกรัมผ่าน
Seventy-one point two kilogram pass.
เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่กิโลกรัม ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งกิโลกรัม
Fifty-one point one kilogram.
ไอด้าลูกเจ้าพ่อ <coughs> ลูกชายกองดินชั่งน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมผ่าน
Fifty-one kilogram.
ไงบ้างครับที่มาชกไฟไฟที่นั่นครับ
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้เข้ามาร่วมรายการไทยไฟท์
โปรดทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คู่ชกเป็นใคร
นักมวยทั้ง
เพชรจีจ้าค่ะ
นักมวยไทยและนักมวยต่างประเทศ
เคยเคยชกกันมาหรือยังครับ
กรุณา นำกางเกง
สู้ไหมครับ
ตามเขาตลอดเลย
ในลงมาคืนด้วยนะครับ
สู้
สู้ไหม
สู้ค่ะ
เรื่องที่สองขอให้นักมวยได้รับประทานอาหารก่อนนะครับ
มามาที่น่านประทับใจอะไรบ้างครับ
ฮะ
เป็นลำดับแรกก่อน
มาจังหวัดน่านประทับใจอะไรบ้างครับ
นะครับ
เมืองสวยค่ะ
ผู้เกี่ยวข้องขอให้เป็นชุดที่สองนะครับขอความร่วม
แล้วก็ต้อนรับดีด้วยค่ะ
ประเทศไทยที่จังหวัดน่านในครั้งนี้ครับ
พูดได้นิดหน่อยแต่พูดภาษาฝรั่งได้อังกฤษ
อาชีพฝรั่งเศส
ไม่ใช่อังกฤษอังกฤษภาษาฝรั่งได้
อ้าว
พรุ่งนี้ ฉันชนะ
เอ่อเชิญชวนเพื่อน
อาจจะ ชิมวยมาพาสังมรกต Uh, I hope God uh, future everything so better and the best manager and father Pitak manager Sangmara.
Uh, for me, because him attack, attack, you know, it's gonna be a big fight.
จัดวัตถุประสงค์มาจัดมวยไทยไฟท์ที่น่าน มีเป้าหมายอะไรบ้างครับ
คือไทยไฟท์เนี่ยไปมาทั่วประเทศทั่วโลกครับ แต่ว่าน่านไม่เคยมาข้ามไปข้ามมานะภาคเหนือภาคอีสานนี่ไทยไฟท์ไปมาหมดแล้ว จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ที่ไทยไฟท์มองว่าเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวแล้วก็น่าส่งเสริมเรื่องการเที่ยวมาก
จิบ ไป
เพราะฉะนั้นเราเราก็พยายามจะบอกเล่าให้กับผู้คนที่ไม่เคยมาจังหวัดน่านมีความรู้สึกว่าจังหวัดน่านมีเสน่ห์อะไรบ้างมีความสงบมีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไทยไฟท์มาจัดที่จังหวัดน่านเราก็ไม่จัดในเมือง จะเป็นครั้งแรกเลยที่จัดไทยไฟท์กลางป่า ของจังหวัดน่าน ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับผู้คนสำหรับคนดูสำหรับแฟนๆไทยไฟท์ทุกคน เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไทยไฟท์ครั้งเนี้ยมันจะต้องมีความสนุกมีความตื่นเต้นและบรรยากาศที่เปลี่ยนไป ลองคิดดูว่าเราเราถอดแบบวัดภูมินทร์ มาไว้กลางป่า และแสงสีเสียงแบบ อลังการเวทียาวร้อยเมตร แล้วเป็นเป็นโครงสร้างที่ใหญ่มากอยู่กลางป่า เพราะงั้นผมเชื่อว่าการจัดงานครั้งนี้ผู้คนทั่วประเทศแล้วก็ผู้ที่ชมไทยไฟท์ทั้งโลกเนี่ยจะต้องรู้จักน่านนะครับเราเราเอาวัฒนธรรมเอาศิลปะเอาความทันสมัยเนี่ยเข้ามาสู่เพื่อเป็นเครื่องมือในการบอกเล่าเสน่ห์เป็นการบอกกล่าวถึงความน่า เอ่อน่าสนใจน่าท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน แล้วก็มวยของผมนะหลังจากตอนแรกเราจะมาเราจะมาน่านเนี่ยก่อนที่โควิดรอบสองเราเตรียมตัวแล้วผมอุปกรณ์ผมย้ายขนขนส่งมาแล้ว ยกเลิกเพราะว่าโควิดรอบสองเพราะงั้นนักมวยซ้อมมาเต็มที่เพื่อจะขึ้นชกแล้ว แต่ก็ต้องหยุดเพราะโควิดรอบสองนักมวยทำไงไปไหนไม่ได้ ก็ซ้อมซ้อมซ้อม โดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยกลับประเทศไม่ได้ เพราะงั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาโควิดรอบสองเนี่ยเขาซ้อมหนักมากจนกระทั่งถึงวันชก THAI FIGHT น่านที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจะเป็นการซ้อมของนักมวยไทยและนักมวยต่างชาติที่ซ้อมยาวนานที่สุด ผมเชื่อมั่นว่าในวันชก THAI FIGHT น่าน จะต้องมีความตื่นเต้นยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นเหมือนกันนะ จัดไทยไฟท์กลางป่า ผมก็ไม่เคยดูไม่เคยจัดด้วย แล้วเราลองมาดูว่าจัดไทยไฟท์กลางป่า แล้วก็มวยจะสนุกแค่ไหนจะยิ่งใหญ่แค่ไหน แล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าเมื่อคนที่ดูถ่ายทอด ไทยไฟท์ในช่องทางใดก็แล้วแต่ ก็ต้องอยากที่จะมาที่จังหวัดน่านมาเห็นเสน่ห์มาดูบรรยากาศ มารู้รู้สึกรับรู้เหมือนเสน่ห์ของจังหวัดน่านเหมือนที่ผมและทีมงานไทยไฟท์ทุกคนนักมวยทุกคนได้มาสัมผัสเสน่ห์ของเมืองน่านครับ มวยทั้งหมดนะครับมีเก้าคู่มวยทั้งหมดมีเก้าคู่นะฮะเป็นเป็นคู่แล้วก็มีคู่ก่อนเวลาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นประตูเปิด สี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาหลังจากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาผมเริ่มที่จะชกมวยก่อนเวลาแล้วเป็นเป็นเอ่อเป็นเด็กนักมวยที่เป็นเป็นเอ่อลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดน่านก็มาให้กำลังใจ ถ้าเขาชกทำฟอร์มดีนะเขาอาจจะได้มาเข้าไทยไฟก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่ผู้ชมทุกคน ก็จะได้สัมผัสมวยที่สนุกและบรรยากาศยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
นักมวยที่
นักมวยผมตอนนี้นักมวยเพิ่งมาถึงนะ เดี๋ยวผมจะพานักมวยเนี่ยไปชมบรรยากาศน่าน ไปชมสิ่งที่เป็นเสน่ห์ทางวัฒนธรรมต่างๆ แล้วผมเชื่อว่า นักมวยทุกคนนะเขาจะรู้สึกรักเมืองน่านเหมือนกับผมเหมือนกัน ผมนี่รู้สึกว่าวันไหนทำงานเหนื่อยๆผมต้องมาพักผ่อนที่น่านแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนกับบรรยากาศเราได้พักจริงๆ เป็นเมืองที่เงียบสงบและก็น่าท่องเที่ยว เป็นเมืองที่สะอาดที่สุด เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ผู้คนน่ารักที่สุดแหละ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าชาวต่างชาตินะเขากลับไปครั้งนี้เดี๋ยวก็ต้องพาญาติพาอะไรกลับมาพักที่น่าน มาเที่ยวที่น่านแน่นอนครับ